สวัสดีครับ วันนี้หมอต้องใส่เสื้อแขนยาวให้ตัวอุ่นนะครับ เพราะว่าที่บ้านนภัสนี่ลมพัดเย็นมากนะครับ ตอนเช้านี่ วันนี้มาคุยกันเรื่อง ต่อมลูกหมากโตนะครับ พอดีมีคนไข้ปรึกษามา คือ เรามาทำความเข้าใจต่อมลูกหมากกันก่อนครับ โดยธรรมชาติของร่างกายเรานี่ ต่อมลูกหมากนี่มันจะเป็นที่ที่เก็บอสุจิมาสำรองไว้นะครับ หลังจากที่อัณฑะเราผลิตนี่ก็จะเอามาเก็บไว้ที่ ต่อมลูกหมากอสุจินะครับ แล้วก็รอการที่จะขับออกไป ช่วงที่เราเป็นวัยรุ่นนะครับ ที่ร่างกายเรายังแข็งแรงอยู่นี่ เมื่อไหร่ที่ อสุจิมาเก็บไว้มากนะครับ ร่างกายมันก็จะขับออกนะครับ หลั่งออกได้เองโดยโดยที่เราอาจจะเขาเรียกว่าฝันเปียกอย่างนั้นนะครับ หรือไม่ก็ตับเรานี่มันยังแข็งแรงอยู่นะครับ มันก็จะดึงเอาไปใช้ส่วนอื่นนะครับ เพราะว่าตับเรานี่มันจะบริหารจัดการสสารที่อยู่ในร่างกายเราอยู่ตลอดเวลานะ ถ้าเกินไปมันก็จะเอาไป ใช้ที่อื่นนะครับ แต่เมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับ ร่างกายเราอ่อนแอไปตามวัยแล้วก็ บวกกับ ความเสื่อมของตับนี่ นะครับ มันมากขึ้น มันไม่สามารถที่จะบริหารจัดการอสุจิที่คั่งอยู่ในต่อมลูกหมากได้นะครับ มันก็เกิดการคั่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับต่อมลูกหมากก็ขยายใหญ่นะครับแล้วก็ไปกดทับท่อปัสสาวะเรา ทำให้เรานี่ฉี่ยากฉี่ลำบากหรือถ้ามันใหญ่มากจน ฉี่ไม่ได้เลยนะครับเราก็จะทรมานมาก ฉะนั้น วิธีที่เราจะต้องรักษานี่นะครับ เราจะต้องมาเรียนรู้นะครับเรียนรู้ที่จะ ดูแลตัวเองเรียนรู้ที่จะฟื้นฟูตับ อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้ หมอจะมาแนะนำนะครับวิธีที่เราจะ ดูแลตัวเองใน ช่วงที่อายุสูงวัยแล้วก็มีปัญหาต่อมลูกหมาก สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ